สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาวิเคราะห์กราฟ ยู เอส สามสิบ นะคะ เดี๋ยวเริ่มที่ time frame month เลยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเส้นสีม่วงเนี่ยเขาจะเป็นแนวต้านที่เขาติดอยู่นะ ตรงนี้เป็นของ time frame ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะมีโซนตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะตีเพราะไม่เห็นเป็น demand นะ ก็จะเลยตีตีเป็นแนวรับแนวต้านเอาไว้นะคะ ของ time frame month นะ อันนี้ของ time frame month อ่ะ เดี๋ยวมาดู time frame week time frame week เนี่ย ถ้าย่อยลงมาจะเห็นได้ว่าเส้นสีม่วงเป็นแนวต้านของ time frame month ปิดเขียวแต่ราคายังไม่สามารถขึ้นไปยืนได้นะคะ มองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสย่อนะคะ ถ้าเกิดว่าย่อลงมาก็จะเห็นตรงนี้ที่มี demand zone นะคะ ของ time frame month แล้วก็ถ้าราคาลงมาค่อยหาจังหวะย่อ buy นะ แต่ทีนี้ถ้าเขาหลุดนะคะ อ่ะ จะมีอีกโซนหนึ่งตรงนี้ที่มีแนวรับอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี demand ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอราคาลงมาก่อน แต่เราก็โฟกัสตรงนี้เอาไว้นะคะ demand สองที่กับแนวต้านตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าราคาเขาไม่หลุดลงมาตรง demand ถ้าเกิดว่าเขาเบรกขึ้นไปแบบนี้นะ รอให้เขาปิดแท่งเทียนสีเขียวก่อน แล้วเราก็ค่อยหาจังหวะย่อ buy ตามก็ได้นะคะ ตรงนี้เขายังติดอยู่ที่แนวต้านมันอยู่นะคะ ของ time frame week นะ time frame day ก็แท่งเมื่อวานปิดปิดสีแดงนะคะ แต่เขายังไม่ลงมาถึง demand ตรงนี้นะ เดี๋ยวรอเขาลงมาก่อนนะคะ เราอาจจะหาจังหวะย่อ buy ขึ้นไปนะคะ กราฟเป็นขาขึ้นนะ กราฟเป็นขาขึ้นนะคะ ไม่ใช่ขาลง อ่ะของ time frame day นะ เดี๋ยวรอลงมาก็อาจจะได้ buy ตรงนี้ไหมอ่ะ buy ตรงนี้ buy ตรงเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย อืม ถ้าใครเคยดูเรื่อง Super Hidden ก็มันต้องใช้ อาร์ เอส ไอ ประกอบด้วยนะคะ ก็ถ้าลงมาแตะเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด โดยประมาณนะ ที่เข้ามาหาโซนก็รอดูว่ามีจังหวะให้ buy ไหม ค่อยหาจังหวะเข้า buy นะ ของ Time Frame Day นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราโฟกัสที่ตรงนี้ แต่ถ้าเขาเลือกที่จะหลุดขึ้นเบรกขึ้นไปเลย ก็ต้องรอให้เขาสร้างแท่งเทียนกลับตัวก่อนนะคะ ค่อยหาจังหวะย่อ buy ทีหลังนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปแล้วไป reject อยู่ข้างบนตรงนี้นะ แนวต้านตรงนี้ เราค่อยหาจังหวะเด้ง sell นะคะ ตรงนี้ อ่า หาจังหวะเด้ง sell นะ ตรงนี้นะคะ ตีเอาไว้ก่อนนะคะ ตีตั้งแต่ time frame ใหญ่ลงมา time frame เล็กเรื่อยๆนะคะ ถ้าราคาลงมา เราก็ไปดูว่ามีแนวรับตรงไหนนะคะ ที่เป็นแนวรับแข็งอยู่ข้างใน เราก็ตีเอาไว้รอราคาลงมา reject มีสัญญาณกลับตัว ค่อยหาจังหวะย่อ buy นะ time frame เอช สี่ ก็อาจจะเห็นตรงเอาที่เห็นแบบชัดๆเลยนะ ก็จะมี supply ตรงนี้กับตรงนี้ ถ้าราคาขึ้นมาพักตัวแล้วไม่สามารถเบรกขึ้นไปข้างบน ตรงนี้นะ ลงมาแบบนี้ พักนี้เราหาจังหวะเด้ง sell นะ แล้ว sell ลงมาก็มาเก็บตรง demand ตรงนี้นะคะ หลุดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเราก็เก็บตรงนี้ก่อนวัดดูก่อนว่า อาร์ อาร์ คุ้มไหมนะคะ ถ้าใครสามารถรีด อาร์ อาร์ ได้มากกว่า ห้าสิบ pip ก็ลองดูนะคะ ดูใน time frame เอ็ม หนึ่ง ก็ได้ค่ะ อาจจะตั้งสั้นกว่านั้นก็ได้ จะได้เก็บเร็วหน่อยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเขาแบบลงมาเลยไม่รอ ลงมาพักอยู่แถวนี้ก็รอดูนะคะ หาจังหวะย่อ buy ตรง demand zone ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าเขาเล่นเนื้อเทียนหรือไส้เทียนเราก็ให้เขาลงมาก่อนนะคะ ถ้าเขาไปหยุดอยู่แถวไหนแล้วดูท่าทางแล้วว่าเขาอยากจะขึ้นเราก็ไปหาแนวรับที่อยู่ข้างในนะคะ อาจจะติดเนื้อตรงนี้ไหม อ่ะ ติดเนื้อบนเนื้อล่างหรือติดไส้ไหมอ่ะ ลองมาดูแต่รอให้ราคาลงมาก่อน ก็มีสัญญาณกลับตัวก่อนนะคะ มีแท่งเทียนที่บ่งบอกว่าราคาจะขึ้น รอหน่อย ไม่ต้องรีบนะคะ ถ้าเทรดดัชนีก็ค่อยหาจังหวะย่อ buy นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมาตรงนี้มีแท่งเทียนที่บ่งบอกว่าอยากจะลง สร้างเขาสร้างแท่งเทียนที่มันชัดเจนก่อน แล้วก็หาจังหวะเด้ง sell นะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็หาจังหวะย่อ buy ของ time frame เอช สี่ นะ ก็จะมีกรอบตรงนี้ที่ท่านมองเห็นนะคะ ที่มองเห็นชัดๆหน่อย time frame เอช หนึ่ง อ่ะ กรอบตรงกับ time frame เอช สี่ นะ รอให้เขามีสัญญาณกลับตัวก่อนนะคะ ค่อยหาจังหวะย่อ buy แต่ทีนี้ก็ไม่อยากบี้กราฟมาก supply ตรงนี้มันใช้ไปแล้ว ตรงเนี้ยหนึ่งครั้ง แต่มันยังไม่แทงเสีย supply นะแอดไม่รู้ว่าเขาจะเบรกอยากเบรกหรือเปล่านะ breakout ขึ้นแบบนี้ ลงมาพักแบบนี้ ต้องให้มันชนะก่อนแบบนี้เป็น คิว เอ็ม อ่า ถ้าแบบนี้ได้อยู่ แต่เขายังไม่ชนะ เขายังไม่ชนะ supply ตรงนี้นะ ตรงนี้มองว่าถ้าเขากลับขึ้นไปแล้วมีสัญญาณกลับตัว แล้วเราจะหาจังหวะเด้ง sell นะ ตอนขึ้นไปดูก่อนว่าเขาติดแนวอะไรหรือเปล่านะ บางทีลงมาตอนลงมันอาจจะเด้งน้อยไหมอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามันเด้งน้อยก็ไม่ต้องเข้า แต่ถ้าเกิดว่าแบบเขียวปื๊ดขึ้นไปเลยก็อาจจะหาจังหวะย่อ buy นะ ถ้าไม่หลุดแถวๆนี้ อาจจะเป็นเป็นเป็นรูปแบบ คิว เอ็ม อ่ะก็รอหาสัญญาณกลับตัว buy อันนี้ของ time frame เอช หนึ่ง นะคะ หมดแล้วค่ะ แผนเทรดวันนี้ก็ถ้าเห็นโซนไหนที่มันชัดเจนก็ตีเอาไว้ ราคาเข้ามา ก็ค่อยมารอดู confirm อีกทีนึงนะคะ มีจังหวะให้เล่นก็จะเล่นนะคะ แผนเทรดของ ยู เอส สามสิบ ก็ประมาณนี้ค่ะ